Time Town นะคะ เอาละครับกำลังจะออกภาคสนามแล้วตื่นเต้นกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะก้าวเท้าออกไปภาคสนาม ผมมี5เคล็ดลับสำคัญที่นักวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาทุกคนรู้ เพื่อหลีกเลี่ยงหายนะในการเก็บข้อมูลมาฝากครับ เชื่อผมเถอะครับ ความผิดพลาดเล็กน้อยหน่อย แค่ครั้งเดียวอาจทำให้วิทยานิพนธ์ของคุณพังได้เลยนะครับ ข้อแรกนะครับ ขออนุญาตอย่างเป็นทางการก่อนเก็บข้อมูลเสมอ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหน่วยงานราชการ หรือชุมชน จดหมายที่ลงนามจะช่วยเปิดประตู สร้างความไว้วางใจ และป้องกันความประหลาดใจที่น่าอึดอัดใจครับ อย่าเพิ่งโผล่ไปแล้ว หวังว่าทุกอย่างจะดีเองนะครับ ข้อ 2 ตรวจสอบแบบสอบถามของคุณซ้ำอีกครั้ง ทบทวนทุกคำถามเพื่อให้แน่ใจว่าตรงกับวัตถุประสงค์การวิจัยของคุณ สิ่งสุดท้ายที่คุณอยากให้เกิดขึ้น คือการตระหนักได้ว่าคุณพลาดคำถามสำคัญไปแล้วครึ่งทาง ผมเคยเห็นมันเกิดขึ้นมาแล้ว อย่าให้เป็นคุณนะครับ ข้อ 3 ถ้าคุณทำงานเป็นทีม ฝึกทุกคนให้ถามคำถามในลักษณะเดียวกัน ความสอดคล้องเป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าผู้สัมภาษณ์แต่ละคนอธิบายสิ่งต่างกัน ข้อมูลของคุณจะกระจัดกระจายไปหมดเลย ข้อ 4 ระวังอคติของนักวิจัย วางตัวเป็นกลาง หลีกเลี่ยงคำถามชี้นำ และควบคุมสีหน้าของคุณให้ดี จำไว้ว่าคุณกำลังรวบรวมคำตอบที่แท้จริง ไม่ใช่การหาคำตอบที่คุณอยากได้ยิน Break time จงกันให้นะ และสุดท้ายสำรองข้อมูลของคุณทันทีที่ทำเสร็จ อย่ารอจนกว่าจะถึงบ้าน เทคโนโลยีมันพังได้ ไฟหายได้ และการสูญเสียข้อมูลหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด อย่าเสี่ยงเลยครับ Your time จงแจ้งหันครับ สรุปนะครับ การเก็บข้อมูลที่แข็งแกร่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือ และการวิเคราะห์ที่แม่นยำ อย่าลดทอนความสำคัญในส่วนนี้นะครับ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าแบบสอบถามหรือแผนข้อมูลของคุณพร้อมสำหรับการลงภาคสนามหรือยังอึบเฟลนังติดต่อมาเพื่อขอคำแนะนำมาได้เลยครับ Academic Build Salt Thai Time แนะนำไปเลยครับ ผมยินดีที่จะช่วยคุณเตรียมตัว ก่อนที่คุณจะเริ่มลุยงานจริงครับ